ไปเบิงคณะสงฆ์และก็ศิษยานุศิษย์นะคะ ที่วัดเกศรศิลคุณหรือว่าวัดป่าบ้านตาดค่ะ เพื่อได้ร่วมใจกันนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ อยู่ที่ถนนสายอดจุดหนึ่งศูนย์เจ็ดหกนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามร่มรื่นถวายเป็นพุทธบูชาและก็บูชานะคะ พุทธคุณนะคะ วิสุทธิมงคลนะคะ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนค่ะ โดยที่บริเวณถนนหลวงชนบทสายอดจุดหนึ่งศูนย์เจ็ดหกบ้านดงเข่ง พิพิธภัณฑ์นะคะ ธรรมเจดีย์นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีกิจกรรมปลูกต้นไม้ปรับปรุงถนนพระธรรมวิสุทธิมงคลนะคะ และก็มีพระราชภาวนาวชิรากร เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง และก็มีทางพระราชวริยธรรมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณ หรือว่าวัดป่าบ้านตาด พระเถรานุเถระจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี และก็ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยพระราชภาวนาวชิรากร และก็พระราชวชิรธรรมาจารย์ ได้กล่าวสัมโมทนียคถาความเป็นมาของถนนสายอดจุดหนึ่งศูนย์เจ็ดหกที่จัดสร้างขึ้น เพื่อบูชาคุณพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นเส้นทางในการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง ให้กับศิษยานุศิษย์ประชาชนและก็นักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ อธิธาตุและก็เถรานุเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน และก็พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณ หรือว่าวัดป่าบ้านตาด ผู้นำทัพธรรมในการทอดผ้าป่าซอยศาสตร์นะคะ กู้วิกฤตเศรษฐกิจเพื่อเป็นการน้อมสักการะคุณ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ได้นำนะคะผู้ร่วมกิจกรรมปลูกต้นร่วงเพิงค่ะ ซึ่งก็เป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ ต้นดอกพิกุลนะคะ ต้นไม้ในพระพุทธศาสนานะคะ ต้นจำปาปีนะคะ แล้วก็ต้นจำปี ดอกไม้กินหอม ต้นหว้า แล้วก็ต้นทองอุไร ต้นดอกเข็มนะคะ รวมแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนั่นเองค่ะ